พาคุณผู้ชมไปติดตามสถานการณ์เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นระหว่างชายแดนไทยกัมพูชานะคะ โดยเฉพาะที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะ ชาวบ้านมีความกังวลว่าจะมีการปะทะขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งล่าสุดอพยพแล้วค่ะ หลังสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาพื้นที่จังหวัดสุรินทร์ไม่ไกลจากปราสาทตาเมือนธมปราสาทตาควายกลับมาตึงเครียดอีกครั้งหลังมีกระแสข่าวว่าจะมีการปะทะกันรอบสองระหว่างทหารไทยกับทหารกัมพูชาและพบว่าทางทหารกัมพูชาพยายามที่จะยั่วยุทหารไทยตลอดเวลาและเสริมกำลังเข้าประชิดชายแดนต่อเนื่องทำให้ชาวบ้านโคกแสลงและชาวบ้านพนมดินกว่า เก้าสิบ ชีวิตขวัญผวาต่างพากันอพยพหนีไปอาศัยตามศาลาวัดและพื้นที่ปลอดภัยขณะที่พลโทบุญสินพาดกลางแม่ทัพภาคสองเปิดเผยว่าภาพเคลื่อนย้ายจรวดหลายลำกล้อง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ของกัมพูชาเข้าพื้นที่เป็นสิ่งที่บอกเหตุว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้ในอนาคตเรื่องนี้ผิดข้อตกลงอยู่แล้วส่วนกระแสข่าวมีระเบิดลงที่เนิน สี่เก้าแปด ช่องบกจังหวัดอุบลราชธานีเมื่อคืนที่ผ่านมายอมรับว่าเป็นความจริงแต่อยู่ระหว่างการตรวจสอบและเก็บหลักฐานเพื่อนำไปประท้วงกับคณะผู้สังเกตการหรือว่า ไอ โอ ที ด้านพลตรีวินไทยสุวารีโฆษกกองทัพบกระบุกรณีที่มีกระแสข่าวว่ามีเสียงระเบิดที่หน้าเนิน สามห้าศูนย์ ปราสาทตาควายเพราะว่าเสียงระเบิดหนึ่งครั้งและพื้นที่จุ๊บอังกุยได้ยินเสียงปืนเล็ก ห้าถึงหก นัดปัจจุบันเหตุการณ์ปกติแล้วนะคะส่วนรายละเอียดเพิ่มเติมกำลังตรวจสอบยืนยันทหารไทยไม่ประมาทติดตามสถานการณ์และเตรียมความพร้อมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงขณะที่ Facebook กองทัพบกทันกระแสได้โพสต์นะคะยืนยันเสียงระเบิดนั้นไม่มีการปะทะทหารไทยปลอดภัยคาดว่ากัมพูชาเหยียบกับระเบิดตัวเอง